สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกครั้งกับดิฉัน AomAmm Channel นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Attack on Titan กันนะคะ ซึ่งเราจะมาเล่นในภาคนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ คือเราเล่นคนเดียวไม่ค่อยถนัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น multiplayer นะคะ แล้วดิฉันชอบเข้าวันนี้นะคะ ASIA นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์ความกากของตัวเองกันนะคะ เกรียนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ รู้แต่กากก่อนมาอย่างแรกนะคะ แน่นอนนะคะดิฉันน่ะไม่ชอบเล่นคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคนเยอะยิ่งดีค่ะ เข้าเลยค่ะ ห้องคนเยอะเนี่ยค่ะ 99 คนนะคะ คือดิฉันน่ะจะเป็นอะไรดีอะ ไททันแบบ random หรือเอลฟ์ดี เป็นเอลฟ์ก็แล้วกันนะคะ เอาเกิดสิเอา เล่นภาคนี้มีติดปัญหานี้ที่ไรไอ้นี่เซ็งทุกทีนะคะ แบบว่าไม่ยอมเกิดสักทีนะคะ แบบเซ็งอะ เดี๋ยวระหว่างที่เรายังไม่เกิดนะคะ เราจะไปดูไททันกันนะคะ ถ้ามีอะนะลุงนี้ขอเกิดเป็นไททันดีอะ งั้นเดี๋ยว พักวันหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมากันอีกครั้งนะคะ ในที่สุดก็หาด่านเล่นได้แล้วนะคะ ซึ่งภาคนี้นะคะเราจะเสียอย่างหนึ่งก็คือเรานะคะจะตั้งชื่อเองไม่ได้นะคะ มันจะแบบว่ากำหนดชื่อให้เป็นแบบรหัสตัวละครอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ด่านนี้นะคะดิฉันก็เป็นลิงเล็กน้อยนะคะ แค่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบหน่วยภาคพื้นดินมากกว่านะคะ เดี๋ยวไปหา ไททันกันเลยนะคะ อันที่จริงดิฉันก็กะว่าจะเป็นไททันนะคะ แต่ดูท่าแล้วดิฉันจะแบบว่า ด่านนี้ค่ะมีคนเป็นไททันเยอะแล้วเราก็เลยเป็นไม่ได้นะคะ เล็งดีๆตรงกลาง ตรงกลาง แต่โดนต้นนี้ซะงั้นนะคะ นะไปต้นนู้น โอ้เฮเลน หรือเปล่านะคะพอดิฉันก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อไททันเท่าไหร่นะคะ Wow what does the fuck say อ้าว181คะแนน แล้วก็ขอโทษนะคะที่เมื่อกี้ตัดไปนะคะ พอดีว่าแบบว่ามีคนรบกวนมานะคะ อารมณ์เสียมากค่ะแม่มา โอ้ยอย่างอารมณ์เสียเลยค่ะ ก็บอกแล้วนะ บอกแล้วว่าอย่ารบกวน อย่ารบกวน โอ้ ไม่อะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวนะคะ ขอส่องกัน ส่อง ช่วยเพื่อนตีขา ช่วยเพื่อนตีขา เต็มหน้า โอ้ เต็มหน้า เต็มหน้า คือดิฉันก็เล่นภาคนี้ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะคะ คิดว่านะ คือชาติหนึ่งจะฆ่าได้สักประมาณตัวสองตัวนะคะ คือแบบค่อนข้างที่จะภูมิใจในความกากของตัวเองว่าไม่มีใครเทียบนะคะ 76คะแนน เย้ เรามาปีนอย่างนี้ชาติไหนมันจะไม่โดนล่ะคะ เนี่ยค่ะ ปีนมันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะหล่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็กลับมาใหม่นะคะ แล้วก็ ไม่ยอมแพ้หรอกนะ โหนผ่านหน้ามันเลยนะคะ คือดิฉันนะคะ มีวิธีทำให้เร็วอยู่นะคะ แบบว่าเดินให้เร็วนะคะ บนพื้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาฉันเป็นหน่วยภาคพื้นแล้วก็จะไม่ตายนะคะ กด Q นะคะ แล้วก็กดอย่างนี้นะคะ นี่ ก็คือจะทำให้ดูอีกทีนะคะ เรากด Q เพื่อจริงอันนั้น แล้วก็กดเดินหน้า แล้วก็กดกระโดดนะคะ แล้วก็ปล่อยตัว Q นะคะ มันจะทำให้เรา สไลด์ดินผ่านหน้า พวก ไททันได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็ดีนั่นแหละ แต่ว่ามันอาจจะโกงไปนิดนึง โอ้ มันโดด ขอโทษนะคะ ปึก ปึก แปลงร่างเป็นแอนนี่เราจัดการมันสิก็อยากให้แปลงร่างทำอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ดิฉันทำไม่เป็นนะคะ ขอโทษนะคะที่ดิฉันอาจจะกากไปนะคะสำหรับ ใครหลายๆคนที่มาดูนะคะ อาจจะแบบว่า คิดว่ากากขนาดนี้แล้วทำไมยังจะอุตส่าห์มาแคสนะคะ ก็มันไม่มีอะไรทำนะคะ อยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ มันไม่ค่อยมีอะไรทำจริงๆนะคะ อ่านหนังสือก็ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจอ่าน ไม่ใช่อะไรเลยนะคะ ขี้เกียจอ่านค่ะ อึ๊บ อยู่ใต้ขา ใต้ขา รีบรอดเลย ไม่อยากอยู่ เฮ้ย เรารีบขึ้นหลังมันกันเลยดีกว่านะคะ ขึ้นเลย ขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้น มันอย่าเพิ่งลุกนะ อย่าเพิ่งลุก ไม่ทันนะคะ มันลุกแล้ว ทำไมเฮเลนด่านนี้ เรียกอะไรไม่รู้นะคะ ทำไมอีด่านนี้มันถึงได้ไม่ยอมทำอะไรเลย รอดใต้วางขาอีกแล้ว โอ้ยเสียว เดี๋ยวเราขอตัดคลิปไปหาด่านอื่นกันแล้วจ้ะ อันนั้นคือแปลงร่างเป็นอันนี้ไปสู้ใช่ไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวขอจบ ไม่ได้จบอะค่ะ เดี๋ยวขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปหาด่านใหม่ก่อน ค่ะ แล้วก็กลับมากันอีกครั้งนะคะ ซึ่งคราวนี้เราจะไปเป็นไททันแบบแรนดอมกันนะคะ <laughs> อยากลองเป็นนานๆแล้วล่ะค่ะไททันเนี่ย เดี๋ยวเราจะดู player คนอื่นแล้วก็ คือนะคะ เราอาจจะแบบว่าเมาส์หนึ่ง นะคะ เราก็อาจจะแบบว่าเบื่อบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ากว่ามันจะให้เราเกิดเนี่ย โอ้ย นานนะคะ นะคะ แต่เราก็สามารถสำรวจแมปในระหว่างนี้ได้นะคะ ว่ามีใครซ่อนอยู่ตรงไหนอะไรบ้างนะคะ อะไรยังไง โอ้ย เมาส์ เล่นจอใดได้เล่นนานแล้วนะคะ คือแบบว่าบางครั้งมันก็ทำได้ บางครั้งมันก็ทำไม่ได้นะคะ เมื่อไหร่เราจะเกิดไอ้ไททันนะสักตัวหนึ่งอะตายหาสักทีได้ไหมอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยตายสักทีเฮ้อวายละ อ้าวตายจริง <laughs> จริง <laughs> ต่างให้ตายตายจริงด้วยแหละ นะคะก็ประมาณนั้นแหละ ดูมนุษย์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนู่นนี่นั่น โอ้ยมึน นะคะทำเองมึนเอง <laughs> ดูคนอื่นก็ได้ คนอื่นตายแล้วเหรอ ก็ยังนี่นาเหลือ2คน อ้าว คนนี้ ทำไม เอาแล้วอีกคนอยู่นู่น เอาแล้วก็มีไททัน2ตัวยืนอยู่ข้างล่างนะคะ บินมาอย่างแจม โอ้ ไอตัวนั้นนะคะ เป็นตัวที่ฉันเกลียดมากค่ะ ตอนนี้ฉันเป็นมนุษย์นะคะ แบบว่าไอตัวคานนี่แบบ ตอนนั้นเล่นด่านต้นไม้นะคะ แล้วเล่น เป็นมนุษย์นะคะ พอเจอตัวคานนี่แบบตกใจหัวใจแทบวายตายนะคะ โอ้ย แค่คิดก็โอ้ มึนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องมนุษย์คนสุดท้ายกันดีกว่านะคะ เราจะได้เล่นสักทีนะคะ คือแบบดิฉันก็เพิ่งไปศึกษามาตอนที่ กำลัง ไม่ใช่ตอนที่หยุดถ่ายเมื่อกี้นะคะ ว่าทำยังไงถ้าอยู่อย่างเงี้ยยังไงถึงจะได้เล่นนี่นะคะ เห็นเปล่าไม่ fail again จะเล่น again นะคะ 3 2 1 ได้เล่นแล้วจ้า นั่นเราเป็นตัวนั้นนะคะ ตัววิปริต ตัววิปริต ตายแล้วกระโดด jumper เราเป็นตัว jumper นะคะ jumper เอาจริงดิเฮ้ยเจอมนุษย์แล้ว เราต้องดีใจซะหน่อยนะคะเจอมนุษย์เนี่ยแต่เราจะไปแบบโกงกว่าเขาหน่อยนะคะเพราะเรา ขี้เกียจ <laughs> กระโดดมาเลยนะคะ What does the fox say มีแบบวิปริตแบบ นะคะมันแบบ ดูสิคะวิ่งสาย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 อย่างเงี้ยไม่เรียกวิปริตแล้วจะให้เรียกอะไรล่ะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อโอ้อยู่ตรงนู้นเอลหนึ่งตัว เราจะไปแบบเสียงแบบวิปริตนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่มนุษย์นะคะ แต่จะเปลี่ยนจากวิปริตผิดมนุษย์เป็นวิปริตผิดไททันนะคะ มันก็ตั้งชื่อเก๋ๆนั่นแหละเดี๋ยวดูหน้าดูหน้าตอนวิ่งนะคะ นี่ดูหน้าตอนวิ่ง <laughs> ตลกนะคะดูหน้าตอนวิ่งแล้ว ถ้ามันยาวไปก็อาจจะตัดเป็น2 part แล้วก็เจอมนุษย์แล้วย่าปักเย้ค่ะได้กันไอ้ค่ะมนุษย์ได้เย้กระโดด ฉลองชัยเรียบร้อยนะคะที่เหลือเราก็หามนุษย์เพิ่ม กระโดดฉลองชัยเย้ ในที่สุดเราก็ฆ่ามนุษย์ได้ชัยชนะของไททันอ้าวแพ้ไก่แพ้ไก่ ดิฉันนะคะแบบใน PB นี้ซึ่งไม่รู้จะพูดถึงทำไมนะคะไก่ชัดๆโอ้ยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นอย่าคิดนะว่าฉันจะตามไปไม่ถึงนะฉันเป็น jumper นะเว้ยไม่ถึงจริงด้วยค่ะ งั้นมองใหม่มันอยู่ไหน อยู่นู่นนะ เรากระโดดนะคะขึ้นจอเล็กนะคะแล้วเราเอาไม่ทันนะคะมันมีโอ้มันลงมาแล้ว มันลงมาแล้วอ้าวไม่ทันไม่ทันอีกแล้ว อย่าคิดนะว่าฉันจะตามไปไม่ได้ เรียบร้อยนะคะเฮ้ย ข้างหลังอย่าคิดว่าไม่เห็น นี่บอกแล้วนะคะว่าอย่าคิดว่าไม่เห็นฮะ อ้าวหันหลังหันหลังแป๊บหนึ่ง มันอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยฮะ พอเป็น jumper เลยมันก็สนุกดีนะคะเนี่ยอ้าวกระโดดทำไม เราเดินดีกว่านะคะช่วงนี้ระหว่างเรามันโหลดปล่อยมันโหลดไปดีกว่าคือใครตาดีๆนะคะจะเห็นตรงนี้ค่ะมีแถบอยู่โหลดนะคะ นี่แล้วดูดีๆอีกทีนะคะพอเราวิ่งแบบวิปริตนะคะมันจะลดค่ะ แล้วพอเราใช้ท่านะคะมันก็จะลดเหมือนกันแต่ยกเว้นท่าตีธรรมดานะคะมันไม่ลด นะคะ เดินทานต้วมเตี้ยมยืนเฉยๆแป๊บดีกว่า ไม่มีคนออกมาสักตัวเดียว เดินแบบวิปริต แต่พูดตรงๆนะคะดิฉันไม่ค่อยชอบเรื่อง18บวกนะคะซึ่งตอนนี้อายุของดิฉันก็เพิ่งจะ12ซึ่งไม่รู้จะพูดมาทำไมนะคะ คือก็อาจจะแบบว่าการ คือพูดตรงๆเลยนะคะภาคนี้ คนที่ให้ภาคนี้ฉันมานะคะก็คือ Junior Channel นะคะเขาแนะนำคือว่าแนะนำเกมนี้มาแล้วก็อยากลองเล่นดูตั้งแต่ แรกแล้วเหมือนกันนะคะก็เลย ขอแบบว่า เล่นบ้างนะคะ ซึ่งก็แบบว่าคง มนุษย์คง หมดโลกแล้วมั้งเนี่ย สงสัยไททันอย่างเรา เก่งเกินไป ไม่ใช่แล้ว เอานั่นไง มนุษย์เอาแล้วเราจะล้มทำไมล้มแล้วเดี๋ยว ไม่โดนไม่โดนไอ้ เย่นะคะเย่แล้วค่ะแล้วเราก็ ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ